มันมีปรากฏการณ์ออกแนว ลบเยอะมากเลยในช่วงที่ดวงเมืองกำลังผันผวนเนี่ยตั้งแต่ 19 พฤษภาคม 68 ถึง 23 สิงหา 68 ย้ำอีกครั้งว่าสูงกว่า ปรับครม.ซึ่งเป็นไปได้ทั้งเปลี่ยนพรรคร่วม ต้องคำพิพากษาศาล ลาออกยุบสภากบฏหรือปฏิวัติอันใดอันหนึ่งมันเป็นไปได้ทุกทางอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกมนี้มันก็คือเกมเปลี่ยนนายกมันจะเป็นลักษณะจำใจจากไม่อยากไปก็ต้องไปคุณอุ๊งอิ๊งต้องเอาตัวให้รอด 19 พฤษภาคม 68 ถึง 23 สิงหา 68 และตอนนี้ใกล้ด่านอันตรายสุดๆผุดๆแล้วที่อาจจะต้องจำใจจาก
ค่ะพี่ฟองคะมองว่านายกรัฐมนตรีจะอยู่ครบเทอมไหมคะ
ท่านนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรพี่ฟองก็ยังย้ำเหมือนเดิม ว่าท่านต้องตีฝ่าช่วง 19 พฤษภาจนถึง 23 สิงหา 68 ให้ได้ เพราะว่าในดวงเมืองเนี่ยมันจะผันผวนมาก ในเรื่องของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและการบริหารราชการแผ่นดินแล้วก็ดวงชะตาของท่านนายกอุ๊งอิ๊งเราไม่มีลัคนาท่านนะคะเพราะว่าไม่ทราบเวลาเกิดที่แน่นอนแต่ว่ามันมีปรากฏการณ์ออกแนว ลบเยอะมากเลยในช่วงที่ดวงเมืองกำลังผันผวนเนี่ยเช่น ราหูกาลกินีจรเล็งอาทิตย์ดาวอาทิตย์ของท่านเนี่ยเป็นดาวยศศักดิ์ดาวตำแหน่งนายกรัฐมนตรีราหูคือการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปคือราหู เพราะฉะนั้นมันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงและพระราหูยังทับพระจันทร์ด้วย ที่เคยบอกไปว่าราหูทับพระจันทร์อริอันจะหมองหมายลอยยอลาบและพลีหมายจะสมัครสมาการอาจจะมีพรรคร่วมมาเพิ่มซึ่งมันก็มีมาเพิ่มแล้วแต่ว่าด้านลบก็คือเหมือนพระมโหสถถูกใส่ร้ายว่า เอาของคลังตกใจด้วยราชากริ้วโกรธาเมื่อภายหลังสับสนจนคับคั่ง ถูกโทษทั้งจากฐานา นี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังตัวมากที่สุดตั้งแต่พฤษภานี้เป็นต้นไปโดยเฉพาะ ย้ำว่า 19 พฤษภา 68 ถึง 23 สิงหา 68 เข้ามาอีกช็อตหนึ่ง น่าสนใจคือตั้งแต่ 2 กรกฎาคมจนถึง 27 กรกฎาคม 68 ในดวงชะตาท่านนายกพระเสาร์ ตรึงกับพระศุกร์ซึ่งเป็นเสี้ยนศัตรูกันพระศุกร์เป็นดาวเดชดาวตบะบารมีแล้วเดินผิดปกติมากเพราะฉะนั้นเชื่อว่า ท่านเนี่ยคงจะ หนักมากช่วง 2 กรกฎาคมถึง 27 กรกฎาคมแม้จะตีฝ่าไปได้ สมมุติว่าตีฝ่าไปได้เนี่ยนะ ก็ยังท่านจะไปเจอศึกหนักอีกเกี่ยวกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะ ไม่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่น ท่านอาจจะรวยเพิ่มอีกกันเยอะแยะก็ได้ใช่ไหมเพราะท่านรวยอยู่แล้วนี่ ท่านจะเจออีกก็คือวันเกิดปี 68 21 สิงหาคม 68 จนถึง 21 สิงหาคม 69 ทั้งปี เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดกับท่านนายกอุ๊งอิ๊งตั้งแต่ 19 พฤษภาคม 68 ถึง 23 สิงหา 68 ย้ำอีกครั้งว่าสูงกว่า ปรับครม.ซึ่งเป็นไปได้ทั้งเปลี่ยนพรรคร่วม ต้องคำพิพากษาศาล ลาออก ยุบสภา กบฏหรือปฏิวัติอันใดอันหนึ่ง ในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
ค่ะมองว่านายกจะมีการแบบยุบสภาไปก่อนหรือว่าจะมีการพ้นจากตำแหน่งด้วยนิติสงครามไหมคะ
เรื่องทางโหรบอกยากมาก เพราะว่ายิ่งไปบอกนายในรายละเอียดยิ่งผิด พี่ฟองก็พูดแบบนี้มาตั้งนานแล้วแหละว่าเนี่ยตั้งแต่ 19 พฤษภาคม 68 ถึง 23 สิงหา 68 เนี่ยมันจะสูงกว่าปรับครม.แน่นอน มันจะออกหน้าไหน ไม่ทราบ ซึ่งท่านมีทางเลือกนะท่านต้องเลือกระหว่างของสองทางในดวงชะตาท่านต้องเลือก เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านเลือก มันเป็นไปได้ทุกทางอ่ะต้องคำพิพากษาศาลอย่างนี้ดูเหมือนศาลรัฐธรรมนูญจะนัดแล้วใช่ไหมแล้วมีคดีความรออีกเยอะแยะลาออกยุบสภา กบฏปฏิวัติท่านเจอข้อหากบฏใช่ไหมที่สว
ใช่ค่ะไปยื่น
ก็พี่ฟองเองก็แปลกใจ ว่ามันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง อันที่จริงเรื่องนี้เนี่ยพูดไว้ตั้งแต่ปลายปี 2567 แล้วนะคะแล้วไปออก TOP NEWS ก็พูดแบบนี้แหละบอกว่าเนี่ยจะมีเรื่องแล้วคุณมาสัมภาษณ์พี่ฟองด้วยพี่ฟองบอกว่าท่านนายกจะฝ่าไหวไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
19 พฤษภาคม 68 ถึง 23 สิงหาคม 68 พี่ฟองพูดเองใช่ไหมคะรายการน้องเนี่ยมาสัมภาษณ์พี่ฟองค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็มองว่าการที่พรรคภูมิใจไทยออกไปนะคะนายกก็จัดตั้งอาจจะมีการจัดตั้งรัฐบาล โดยพรรคร่วมเดิมมองว่าจะบริหารเป็นไปด้วยความราบรื่นไหมคะ
ท่านนายก เจอขวางน้ำเป็นระยะระยะเลย ไปจนถึงวันเกิดปี 69 เอาง่ายๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกมนี้มันก็คือเกมเปลี่ยนนายกโดยเฉพาะอย่างยิ่ง 2 กรกฎาคม 68 จนถึง 27 เดี๋ยวนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มันเกมเปลี่ยนนายก มันชัดเจนว่าเกมเปลี่ยนนายก2 กรกฎาคมถึง 27 กรกฎาคม 68 หลงปีขอโทษด้วยค่ะเพราะว่า
ค่ะ
มาสัมภาษณ์กันหลายช่องมาก มันจะเป็นลักษณะจำใจจาก คือไม่อยากไปก็ต้องไป
อืม
ถ้าตอบอย่างนี้ได้ไหมคะ 2 ถึง 27 กรกฎาคม 68 มันจะเป็นลักษณะจำใจจากแต่ถ้าตีฝ่าไปได้ก็จะเจอ 21 สิงหา 68 ถึง 21 สิงหา 69 เลย
ค่ะพี่ฟองคะมองว่าอำนาจเก่าอย่างลุงตู่อะจะกลับมาอีกหรือไม่คะมอง
ลุงตู่พี่ฟองพูดไว้ตั้งแต่ปลายปีว่า วันเกิดปีนี้ถึงวันเกิดปีหน้าดาวเดชท่านเป็นสีจรเป็นเจ้าจะได้สถาปนาเป็นคนธรรมดาจะได้เป็นพญาพานทองและ 19 พฤษภาคม 68 จนถึง 23 สิงหา 68 เอาชนะปัญหาอุปสรรคได้เสียอะไรไปได้กลับมาเพราะฉะนั้นคนก็เลยไปพาดหัวตั้งแต่ปลายปีว่า โหรฟองสนานบอกบิ๊กตู่จะกลับมาเป็นนายกเพราะฉะนั้น ก็บอกว่าเกณฑ์ทางโหรมี โดยเฉพาะ 19 พฤษภาคม 68 ถึง 23 สิงหา 68 เกณฑ์ทางโหรมีแต่เราไม่มีเกณฑ์คู่แข่งทั้งหมดคุณอนุทิน ชาญวีรกูลพี่ฟองก็พูดไว้ตลอดอีกเหมือนกันว่าถ้าไม่ได้เป็นนายกระหว่าง 5 พฤษภาคม 68 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 69 ก็หยุดเล่นการเมืองเถอะ เหลือใครอีกคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค วันเกิดของท่านปีนี้ ดูเหมือนจะท่านจะเกิดกุมภาถึงวันเกิดปีหน้าท่านจะมีเรื่องกระทบกระเทือน ตำแหน่งตบะบารมีเป็นระยะระยะเหมือนคุณอุ๊งอิ๊งเพียงแต่ว่ามันมีบางช่วงคือ ดูเหมือนว่าจะเป็นช่วง พฤษภา68เนี่ยเป็นต้นไปท่านเสียอะไรไปได้กลับมาไม่ใช่ท่านเสียบิ๊กตู่ไปแล้วได้กลับมานะ <laughs> อาจจะหมายถึงว่าถ้าเกิดท่านลงเลือกตั้งอีกท่านอาจจะได้ตำแหน่งกลับมาอีก ก็จับตาดูการเมืองหน่อยแต่ว่าพี่ฟองไม่ห่วงการเมืองสักเท่าไหร่นะพี่ฟองซึ่งคุณก็วิ่งการเมืองอยู่น้องก็วิ่งการเมืองอยู่เดี๋ยวเขาก็เขี่ยวกันลงตัวเหมือนให้สัมภาษณ์ไปหลายช่องว่าห่วงเรื่องเศรษฐกิจของประเทศมากกว่า ไม่ว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะได้ฟอร์มรัฐบาลใหม่หรือใครฟอร์มรัฐบาลใหม่ขอทีมเศรษฐกิจต้องชั้นเซียนจริงๆไม่อย่างนั้นเราเอาตัวไม่รอดนะเพราะว่า เคยบอกไว้แล้วว่าไม่ใช่สงครามว่าพี่ ระหว่าง 21 เมษายน 68 จนถึง 21 เมษายน 69 เราจะเข้าเคราะห์ใหญ่ทางเศรษฐกิจ เมืองจะเข้าเคราะห์ใหญ่ทางเศรษฐกิจน้องๆต้มยำกุ้งน้องๆต้มยำกั้งหรือว่าอาจจะต้มกบก็ได้มันค่อยร้อนไปทีละนิดละนิดตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจไม่บวกเลยแล้วก็เขาทำสงครามเศรษฐกิจกันทั่วโลกทีมเศรษฐกิจถ้าจะฟอร์มใหม่หรือว่าจะปรับครม.เป็นไปได้ทั้งฟอร์มปรับครม.ใหม่หรือฟอร์มทีมเศรษฐกิจใหม่เพราะว่ารัฐบาลใหม่ขอทีมเศรษฐกิจระดับเซียนที่จะรับมือสถานการณ์นี้อยู่เพราะว่า ตอนนี้เรื่องเศรษฐกิจของประเทศไม่ใช่เรื่องของมืออาชีพต้องระดับเซียนเหยียบเมฆขึ้นไปถึงจะเอาอยู่ เนื่องจากว่ามันท้าทายมากแต่ก็ให้กำลังใจคนไทยอย่างเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นยังไงถ้าเกิดผ่านวิกฤตการณ์ตรึงกันไปแล้วเนี่ยเดี๋ยว เราจะมีโอกาสทุกครั้ง
มองว่าม็อบที่ลงถนนครั้งนี้จะลุกลามบานปลายไหมคะ
ทุกคนมีสติกันนะ พี่ฟองว่าเดี๋ยวสักประมาณ 23 สิงหา 68 ก็คงจะคลี่คลายกันแล้วล่ะเขาคงจะหาทางออกกันได้แล้วล่ะถึงบอกว่ากับคุณต้นปีไงว่าคุณอุ๊งอิ๊งต้องเอาตัวให้รอด 19 พฤษภาคม 68 ถึง 23 สิงหา 68 และตอนนี้ใกล้ด่านอันตรายสุดๆผุดๆแล้วที่อาจจะต้องจำใจจากคือ 2 กรกฎาคมถึง 27 กรกฎาคม 68
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ